หากแม้ว่ามีบุญกุศลอันใดที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติของพวกเราทั้งหลาย พวกเราทั้งหลายก็ขอน้อมถวายเป็นมุทิตาสักการะ ขอให้พระอาจารย์และคณะสงฆ์ทุกรูปได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราศิษยานุศิษย์ตราบนานเท่านานด้วยเทอญ ขอพวกเราได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปะมาเทนะ ภวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ข้าบตุโนพันเต อาจาริเยปะมาเทนะ ภวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ข้าบตุโนพันเต อาจาริเยปะมาเทนะ ภวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ข้าบตุโนพันเต ขอพวกเราทั้งหลายได้มอง
สาธุสาธุ อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมะสัมภา
กะมามะพันเต
อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมะสัมภา
กะมามะพันเต
อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมะสัมภา
กะมามะพันเต
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมอันใดที่ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินซึ่งกันและกันขอกรรมเหล่านั้นได้เป็นอโหสิกรรมอโหสิกรรม อโหสิกรรมจะได้เป็นกรรมเป็นเวรเป็นเครื่องขวางกั้นความเจริญในการดำเนินชีวิตในการประพฤติปฏิบัติ บุญกุศลอันใดที่ได้ทำไว้ดีแล้วขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้เกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตในการประพฤติในการปฏิบัติในพระศาสนาให้เกิดคุณค่าให้เกิดความเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ทีนี้ก็รับพรจากคณะสงฆ์เลย ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา เยติโย ตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีเต ภายุโกภวะอภิวันตนาเสเลสเน จังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธรรม วันตันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุวัตโกธนวัตโก
ทักทายเจริญพร
สิริวัตโก
ไปถึงญาติโยม
ยสวัต โก
ผู้ชมที่
ภ วัต
กำลังติดตามรับชม
วัน วัตโก
บรรยากาศการ
สุข วัต
ไลฟ์สด
โก โห
ทางเพจของอุทยานธรรมดงยางอยู่ในขณะนี้
ตุสัพพทา ตุ อาโรกัปปยาเว
ก็ยังคงเป็นภาพบรรยากาศจากทาง
ราโส กาสา
บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญ
ตุทุก วะ
ในวันที่
เน กา
30 มีนาคม
รายา
พุทธศักราช 2566
ปิตินา สันตุจันเต
ก็ต้องขออภัยกับ
สัสสะ
ส
ชัยเส
ญญาณเสียงอาจจะ
ติกานา
ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
โส
เป็นภาพบรรยากาศใน
ติวะ ยา
ช่วง
สิริอา
เกือบที่จะบ่ายโมงแล้วคณะญาติธรรม
วันโน จะโภ คา
ที่เดินทางมาร่วมในกิจกรรม
โเต ชยาสวะสัตวะ
ตั้งแต่ช่วงเช้า ในช่วงนี้ก็ได้ทำพิธี
อายุ จะเส
กราบขอขมาคณะสงฆ์
วะเส ติ ภวัน
แล้วก็คงจะมีพิธี
เต วัตุสัพพมัง
ส่งน้ำขอพรคณะสงฆ์ ต้อนรับ
อันตุสัพพเท
เดือน ในช่วงของ
วตา สัพพานุ
เทศกาลสงกรานต์ ก็เคยเป็นกิจกรรมที่ กระทำมาต่อเนื่องหลายปีนะ โดยอาศัยการที่คณะสงฆ์ นำโดยท่านพระอาจารย์จรัญ อนังคโน ได้เดินทางพาคณะสงฆ์ไป แสวงบุญที่
สัพพะโสทิภวันตุเต
ประเทศอินเดียนะ
ภวตุสัพพมังค
ช่วงกลับจากอินเดีย คณะสงฆ์ก็ได้
ลัง
รับนิมนต์จากญาติธรรมนะโดยเฉพาะ
ตุสัพพเทวตาสัพพ
โยม ตู่นะ
ทา
โยมสังวานกองดวงผู้เป็นเจ้าของ
นุ ภาเว นะสัทธาโส
สถานที่ บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งนี้นะ
ทิ ภวันตุเต
และใน บ่ายวันนี้
สาธ
คณะสงฆ์ตลอดจนถึงญาติธรรมก็
ุ นิมนต์พระคุณเจ้าหันหน้ากลับมาทางนี้
ได้
ขอเคลียร์เส้นทางนิดนึง
รับความเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่สมภพโชติปัญโย ท่านได้เดินทางมา ตรวจสุขภาพประจำปีที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ ท่านก็ได้เมตตาเดินทางมาให้คณะสงฆ์ได้กราบคารวะ ตลอดจนให้คณะญาติธรรมที่มาร่วม ในพิธีได้กราบสักการะ ในตอนนี้หลวงพ่อใหญ่ก็ เดินทางเข้าสู่ พื้นที่ ที่จัดกิจกรรมนะ ก็มีญาติธรรม มาร่วมต้อนรับด้วยความปีติ ใน ส่วนของสุขภาพหลวงพ่อใหญ่พวกเราก็คงจะ รับรู้รับทราบโดยทั่วกันดีว่าหลวงพ่อใหญ่ได้ อาพาธอยู่ก็ได้ เข้ารักษาตัวอยู่ เรื่อยๆนะ ภาพบรรยากาศตอนนี้ หลวงพ่อใหญ่สมภพก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณ ที่จัดกิจกรรม ในบ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญ ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ ญาติธรรม หรือครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางบ้านนะได้รับชมได้ร่วมอนุโมทนาสาธุนะ ได้แสดงออกถึงความ
ขาดสักหน่อยแล้ว
รักความ
เอา
เคารพในครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ หลวงพ่อใหญ่สมภพของเรา คณะสงฆ์ที่ ร่วมจาริกธุดงค์หรือว่าแสวงบุญ ที่แดนพุทธภูมิก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย ทั้งหมด ด้วยความสวัสดิภาพนะแล้วก็พักอยู่ที่ บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญ ตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดนครปฐมก็
ไว้ที่นอกไว้ เอาไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวคารวะก่อนก็
ในช่วงต่อไปคณะสงฆ์
เอาไว้สวดครับ
ตลอดจนถึงญาติธรรมก็จะได้ร่วมกัน แสดงมุทิตาแสดง คารวตานะ
นิมนต์พระเถระ ที่อายุพรรษาน้อยกว่าพระอาจารย์นะครับ พระเถระที่อายุพรรษาเท่าพระอาจารย์หรือว่า ก่อนหน้านั้น พระเจ้าคุณ
ต่อเนื่องนะตั้งแต่ช่วงอยู่ที่
เป็นแถวนี้
แดนพุทธภูมินะหรือว่าประเทศอินเดียช่วงที่คณะสงฆ์ได้ จาริกแสวงบุญสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งหรือว่า4ตำบล ทางญาติธรรมพวกเราก็ได้ติดตามรับชม
อาจารย์บวชสอง
การไลฟ์สดนะภาพบรรยากาศ
อาจารย์บวชนะ
ใน แดนพุทธภูมิให้พวกเราได้เห็นได้สัมผัสได้รับฟัง
อาจารย์บวชสองเจ็ด
อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ในขณะนี้ก็ อยู่ที่ จังหวัดนครปฐม
นิมนต์นั่งเป็นแถวเลย
อำเภอบางเลน ในบ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญของ
เอาอาสนะมา
โยมสังวานกองดวงหรือว่าโยมตู่นะที่พวกเรารู้จัก ก็มีญาติธรรมจาก หลายพื้นที่นะโดยเฉพาะญาติธรรมที่อยู่ใกล้ ในเขตพื้นที่นครปฐมหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพมหานคร ก็เดินทางมาร่วมในกิจกรรมถือว่าเป็นกิจกรรมสามัคคีบุญหรือว่าสามัคคีธรรม ให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการ กราบต้อนรับครูบาอาจารย์ที่กลับจาก
สำหรับส่งพระอาจารย์ขออนุญาตเฉพาะพระเถระที่ส่งพระอาจารย์
ประเทศอินเดีย ในช่วงนี้ก็
พระเถระส่งเสร็จกัน
จะเป็นบรรยากาศการ
นิมนต์พระเถระไว้ด้านบน
ทำพิธี
เราไป
กราบสักการะ
ญาติโยมได้ส่งพระเถระ
คารวตา
พวกเราพร้อม
ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่สมภพโชติปัญโย
ขออนุญาตคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ เจริญพรญาติโยมได้เข้าสู่พิธีในการ ถวายสักการะ
เสียงด้านนอกก็อาจจะ
ถวายบุญกุศล
ไม่ได้ยินสักเท่าไหร่เนาะก็จะ
และการ ถือโอกาสกราบขอขมาคารวะ
พยายาม
ท่านพระอาจารย์
บรรยายหรือว่าพูดให้
เนื่องในโครงการจาริกธุดงค์
ทุกท่านได้
แสวงบุญ
เข้าใจหรือว่าได้รับทราบ
แดนพุทธภูมิ อินเดียเนปาล
เป็นช่วงๆ
ของคณะสงฆ์ ได้สิ้นสุดโครงการและเดินทางกลับมาถึงเมืองไทย วันนี้พระอาจารย์เมตตาได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ พวกเราทั้งหลายมีความรู้สึก ที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่งการขอการพระอาจารย์ ในการทำ ในการทำสามิจิกรรมในช่วงโอกาสต่อไป ครับขอพวกเราทั้งหลายได้ตั้งจิตนอบน้อม ขอคณะสงฆ์ได้พร้อมเพรียง
พวกเราที่รับชมอยู่ทางบ้านก็ร่วม
ให้คณะสงฆ์กราบก่อนญาติโยมได้กราบทีหลัง
ประนมมือ คณะสงฆ์กำลังจะได้ทำพิธี
พร้อมเพรียง กราบ
กราบสักการะคารวตา ก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเรานะโดยเฉพาะ คณะสงฆ์หรือว่าญาติธรรมที่อยู่ใน
ญาติโยม
บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญตรงนี้นะแล้วก็
กรา
ญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังติดตามรับชมการ
บ กรา
LIVE สด
บ
ของเพจอุทยานธรรมดงยาง
กราบ ขอดอกไม้ข้างๆ ครับ พวกเราทั้งหลายด้วยความสำนึก ในพระคุณแห่งธรรมที่พระอาจารย์ให้การอบรม ในการประพฤติในการปฏิบัติ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญให้พวกเราอยู่ได้ ในการที่เราได้บวชในการที่เราได้ปฏิบัติในการที่เราได้สร้างบุญบารมี พวกเราทั้งหลายมีความสำนึกในพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสนี้กราบขอการอาจารย์ถวายบุญกุศล ถวายสักการะ และก็กราบขอขมาหากแม้ว่ามีอะไร ที่พวกเราทั้งหลายประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อท่านอาจารย์ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ขอให้พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาได้อโหสิกรรม ให้กับพวกเราทั้งหลายด้วย เพื่อไม่ให้เป็นกรรมเป็นเวรเป็นเครื่องขวางกั้น ความเจริญในการดำเนินชีวิต ในการประพฤติในการปฏิบัติ หากบุญกุศลอันใดที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของพวกเรา ขอน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะ เป็นบุญอุปถัมภ์พระธรรม เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้าโรคเจ้าภัยเจ้ากรรมนายเวร ที่เบียดเบียนสุขภาพร่างกายพระอาจารย์ ให้ได้รับรู้อนุโมทนาปลดเปลื้อง ขอพระอาจารย์ได้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจ ให้กับศิษยานุศิษย์ตลอดตราบนานเท่านานด้วยเถิด
สาธุ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมาเส นะ โม ตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงใน พิธีอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะ
มหาเท
เนื่องจากอุปกรณ์
เร ปมาเท
ไม่พร้อม
นะ
ก็จะพยายามบรรยายให้พวกเราได้รับฟัง
ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง
ก็เจริญพรนะญาติโยมที่กำลัง
ขมตุโน
เข้ามารับชม
พันเต
การถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้
มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบขอขมา ขอน้อมกราบสักการะบูชา ขอน้อมกราบถวายบุญกุศล แด่ท่านพระอาจารย์ ขอท่านพระอาจารย์ ได้อนุโมทนา ได้อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย หากแม้ว่า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ กรรมอันใดที่กระทำแล้ว ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบขอขมา ขอน้อมกราบถวายบุญกุศล แด่ท่านพระอาจารย์ ขอให้พระอาจารย์ มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ของพวกเราทั้งหลาย ตราบนานเท่านานด้วยเถิด สาธุ สา
ขออภัยญาติโยมที่รับชมเนาะเพราะว่าการไลฟ์สด
ธุ สา ธุ อนุโมทา
ยัง
มิ
ไม่พร้อม
สังฆังธรรมามะ
เสียงที่
ยาตุโนขมัตพั
ออกไปก็อาจจะไม่ค่อยดังเนาะแต่ว่าจะพยายามบรรยายให้ทุกท่านได้
ง อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน
ฟัง ในตอนนี้ท่านอาจารย์จรันก็ได้นำพาคณะสงฆ์
จัตตโรธัมมาวัฏันติ
ทำสามีจิกรรม
อายุวันโนสุขัง
ในการ กราบสักการะ
พาลัง
ขอขมาคารวตาหลวงพ่อใหญ่สมภพ โชติปัญโย เสียงอาจจะไม่ค่อยดังก็ให้เราชมภาพบรรยากาศนะร่วมอนุโมทนา ท่านอาจารย์ก็เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ตัวแทนญาติธรรมในการ สรงน้ำขอขมา หลวงพ่อใหญ่ ใน เทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึง ถือว่าเป็นการ เริ่มต้น ในการได้ สรงน้ำขอขมาครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ พวกเราในขณะนี้ได้ชมภาพบรรยากาศ
นิมนต์พระมหาเถระ เราก็ แต่จะได้หมดนะ ขอบุญขอพร ถวายพระอาจารย์ด้วยให้พระอาจารย์ได้ เป็นกำลังใจด้วย ขอให้เราเจริญในธรรมขอให้เราบวชได้อยู่ได้ เป็นกำลังของพระศาสนา ให้อธิษฐานอย่างนั้นเลยครับ อย่าอธิษฐานว่าขอให้ผมได้ผ้าป่าเยอะๆ ขอให้ได้กฐินเยอะๆ สร้างศาลาสร้างพญานาคให้เสร็จ ขออนุญาตให้เจ้าภาพเป็นตัวแทนพวกเราส่งพระอาจารย์ แต่ก็คงจะได้ ให้พระอาจารย์ไปพักเพราะพระอาจารย์จะ นาน สงสารพระอาจารย์ท่าน พวกเราก็พนมมือนะ
ด้วยสุขภาพของท่านพระอาจารย์ หลวงพ่อใหญ่สมภพที่ อาพาธอยู่ ญาติธรรมก็คงจะ เข้าใจนะส่วนหนึ่งก็คงจะไม่ได้ให้ญาติธรรมได้ส่งน้ำพระเดชคุณหลวงพ่อจนครบ ท่านพระอาจารย์
แล้วก็มีพระเถระอีกบางรูปที่ท่านต้องกลับก่อนเพราะว่า
จรัญก็จะ ให้
จะต้องขึ้นเครื่องเดี๋ยวท่านจะตกเครื่องเป็นครั้งที่สอง
โยมตู่ ผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่ บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญได้เป็นตัวแทนญาติธรรม ส่งน้ำ ขอขมา
ขอให้ปลอดภัยจากหมู่มารทั้งหลาย
หลวงพ่อใหญ่
ไม่ถูกต้อง นี่จะพูดอย่างนี้ แล้วก็เราบอกลูกหลานนี่ จากของใจนะ รอ นี้ นี้ รอไปเขาโอ้โห ขอไป โอ้โห
ต้องขออภัยท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าด้วยเพราะว่าพระอาจารย์สุขภาพไม่ค่อยเต็มที่นะให้สมมติ เดี๋ยวอาตมาจะขอเป็นตัวแทนให้โยมสงฆ์แทน ขอสบู่ขอยาสีฟัน จะได้เอาไปใช้ที่วัด จะไปให้สงฆ์ เป็นตามผมว่า
นี้ ใจเย็นรอรอใจเย็นรอตั้งสติ รอแทน รอรอพร้อมพระ มากราบพร้อมพระลงพร้อมพระครับให้ตะโบถือให้
ครับพระคุณเจ้าหันมาทางนี้กราบแล้วกันนิมนต์เลยนะ
ให้ตะโบถือให้กราบ
จะได้ไปพักนะ
นั่งลง
นิมนต์เลยครับ กราบเลย
กราบ
ครับ
ลง
อาจารย์กราบกันมาทุกวันแล้วกราบแล้วกราบอีก
กราบ
ขอให้ท่านเป็นผู้อยู่ในศาสนา ขอให้ท่านได้อยู่ในเจริญในธรรม แต่พักรอนะครับเดี๋ยวรถออกยังไงแจ้งท่านอีกทีหนึ่ง พระอาจารย์ยังไม่ได้ถามว่า พวกเรากลับพระอาจารย์หมดใช่ไหม อ๋อนั่นน่าจะประมาณ3 คัน
สำหรับการ LIVE สดใน
ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วประมาณให้ท่านพักก่อนประมาณ
ช่วงนี้ก็คงจะ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
สัก 5 โมงเย็นนะครับ
กิจกรรมยังคงมีต่อนะ
5 โมงเย็น
ที่บ้านสวนสายสัมพันธ์แห่งบุญก็ขออนุโมทนากับการ
เดี๋ยวใครถ้าจะแยกกันก็มาแจ้งพระอาจารย์อีกทีนะครับ
เข้ามารับชม